มากินนมแล้วมันอารมณ์ดีขนาดนี้เลยเหรอ
ผมแจ้งเขาไปตั้งแต่วันนั้นเลยนะวันที่
มันอร่อยโอ้นมแม่มันหวานใช่ไหมตบมือด้วย
แจ้งไปนานมากเลยอะแล้วเขาก็บอกว่าเดี๋ยวรอ
มันอร่อยมากเลยเหรออย่างนี้ ชื่นใจชื่นใจนะ อร่อยไหมครับ นมคุณแม่อร่อยไหมครับ ไอ้นี่อีกแล้วดีใจดีใจโอ้อยากกินนมแม่ไปนานๆใช่ไหมครับ
อะไรนะครับขอ
ดีใจดีใจ มีความสุขมากเลยเหรอ
ใช่ครับใช่ครับผมเขียนไปตอนนั้นอะแล้วเหมือนตอบอะไรมาก็ไม่รู้อะ
มีความสุข โอ้ จ๋าจ้าให้แม่ฟังก่อน เรียกก่อนเรียกจ๋าจ้าก่อนจ๋าจ้า จ๋าจ้าก่อน แม่เรียกแม่ก่อน อ่ะ ไม่เรียกแม่นี้จ๋าจ้า
อือฮึ
อ่ะเจนจ๋าจ้ากับแม่ก่อนเร็ว เจนครับ เจนจ๋าจ้ายังไงลูก
ครับ
อ่ะดีใจยังไงนะดีใจยังไงนะ ดีใจตบมือด้วย
ใช่ครับใช่ครับ
อ่ะดีใจตบมือยังไงตบมือให้แม่ดูก่อน
ใช่ครับ
ดีใจตบมือด้วยสิ จอมยุ่ง